ครับชาวราศีกรกฎนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ครึ่งเดือนแรกนะครับตั้งแต่วันที่1กันยา จนถึงวันที่15กันยายนเรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎก็คือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่15กรกฎาคมจนถึงวันที่15สิงหาคมโดยประมาณนะครับหรือว่าท่านจะเกิดเดือนกรกฎาลัคนากรกฎก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับผมจะมาอธิษฐานเปิดไพ่พยากรณ์นะครับว่าดวงชะตาของชาวกรกฎ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ 1-15 กันยายนโดยใช้ไพ่อธิษฐานนะครับ 1 2 3 4 5 6 ใบนี้เรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎครึ่งเดือนแรกนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะครับ 1 2 3 4 คำพยากรณ์ใดๆที่เรียกว่าดีๆนะครับก็ขอให้พลังงานดีๆจากไพ่พยากรณ์เกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะครับอันไหนเป็นคำพยากรณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขอให้เป็นเพียงแค่คำพยากรณ์นะครับ ตำแหน่งข้างบนเบื้องบนสื่อสารออกมาบอกว่านะครับชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่1กันยาจนถึงวันที่15กันยายนนี้ ไพ่ The Hierophant นะครับไพ่พระสังฆราชไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทวยเทพเทวาที่ท่านนับถือบุญกุศลต่างๆที่ท่านทำไว้นะครับจะได้รับพรจะมีความสำเร็จแล้วนะครับในครึ่งเดือนแรกนี้นะ นี่คือพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนบุญกุศลโดยตรงนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแน่นอนชาวราศีกรกฎท่านใดที่ทำกุศลผลบุญไว้ค่อนข้าง ที่จะเยอะหน่อยนะครับหรือว่าทำมาตลอดสม่ำเสมอ รอรับโชคนะครับรอรับผลบุญคำอธิษฐานท่านจะมีเกณฑ์ความสำเร็จค่อนข้างเยอะเลยนะครับชาวราศีกรกฎนะ การเงินจะได้มานะครับติดต่อเงินทางไกลอยู่ไหมหรือรถพาหนะนำโชคก็ได้ถ้าชาวกรกฎนะครับใช้รถพาหนะในโทนสีเข้มสีดำก็ค่อนข้างที่จะเป็นเลขนำโชคก็ได้นะครับรถก็คือลอตเตอรี่ก็ได้นะครับ เลขรถท่านเป็นเลขลอตเตอรี่ก็ได้นะครับอยู่ข้างหน้าเป็น3ตัวหน้าหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมรู้อย่างเดียวคือผมมาพยากรณ์นะครับ การเงินต่างๆแต่ว่าโชคกับเคราะห์ก็มาด้วยกันใบนี้อาจจะหมายถึงให้ก็จะสัมพันธ์กับใบนี้นะครับว่าบุญกุศลที่ท่านทำนอกจากอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในการขอพรเปิดทางรับโชคแล้วก็ให้ระลึกถึงญาติผู้ล่วงลับไปแล้วของเรากรรมพันธุกรรมเผ่าพันธุ์อุทิศบุญให้กับญาติบรรพบุรุษที่ล่วงลับสูญเสียไปนะครับ แล้วเราก็จะบังเกิดโชคลาภเคราะห์ที่ว่าจะเกิดก็จะไม่เกิดกับเราก็เป็นการเรียกว่า ทำบุญแก้เคล็ดไปแล้วก็ได้นะครับไปนี้นะ <coughs> ชาวราศีกรกฎบางท่านอาจจะมี sixth sense สัมผัสจิตวิญญาณขึ้นมานะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ความเป็นความตายหรือจิตวิญญาณ ยังมีบางสิ่งบางอย่างพลังงานของจิตวิญญาณ ที่รอคอยส่วนบุญส่วนกุศลจากท่านอยู่ก็ได้ ท่านอาจจะมี sixth sense หรือสัมผัสกับพลังงานอีกมิติหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ใบนี้ขึ้นไพ่ Death ความเป็นความตาย แล้วก็ขึ้นไพ่เก้าเหรียญนะครับ ผมจะพยากรณ์ว่า ถ้าท่านใด ไม่เจ็บป่วย ครอบครัวไม่เจ็บป่วย ญาติไม่เจ็บป่วย ก็ให้ไปทำบุญบริจาคโลงศพก็ได้ หรือไปบริจาคเลือดก็ได้ หรือทำบุญ ให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะครับ ใบนี้จะแก้เคล็ดได้ดีมาก นี่คือไพ่ความเป็นความตาย ท่านจะมีโชคจากสิ่งที่สูญเสียล่วงลับไปแล้ว ญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ล่วงลับสูญเสียไปแล้ว ถ้าท่านทำไปทำบุญทำกุศล ท่านอาจจะเอาเลขนำโชคเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่า บรรพบุรุษญาติทั้งหลายจะอนุโมทนาส่วนบุญ เพราะว่า ต้องสละหรือเสียทรัพย์ออกไปก่อน หรือทำบุญให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วโชคจะบังเกิดขึ้นกับท่าน9เหรียญเลยนะครับ ชาวราศีกรกฎนะ ในครึ่งเดือนแรกนี้ท่านจะอยู่ใน เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างเกี่ยวเนื่องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน บุญหรือบาปใด ๆ เป็นเรื่องของปัจจตัง ความเชื่อเฉพาะบุคคลถามว่ามีไหมผมบอกว่ามีแน่นอน เป็นบารมีเก่าแต่ละบุคคลว่าเชื่อมากเชื่อน้อยแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าใครทำได้ก็เป็นเรื่องของเฉพาะตนนะครับ แล้วทุกอย่างก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ เหมือนว่าเรามีเกณฑ์ที่ว่าอาจจะมีเคราะห์อุบัติเหตุเราอาจจะเอารถไปซ่อมไปเคลมไปทำนั่นทำนี่ก็ได้ หรือไปบริจาคโลงศพไปบริจาคเลือดทำบุญให้กับโรงพยาบาลต่างๆทำตามที่เราสามารถทำได้นะครับ เล็กๆน้อยๆก็เป็นบุญบุญเริ่มต้นจากใจ เราอยากทำบุญ10 บาทเนี่ยกายวาจาใจเราพร้อม10 บาท เราก็ทำ10 บาท เราก็จะได้ทั้งอานิสงส์10 บาท ทาน10 บาท แต่เราอยากทำ10 บาท แต่ เพื่อนเขาทำเป็นร้อยสมมุตินะ ท่านก็ได้ทาน100แต่อานิสงส์ท่านได้แค่10 บาทนะครับ เงิน100ได้การทานหรือการให้100แต่อานิสงส์เกิดจากใจท่านนึกถึงก็อยากทำแค่10 บาทจังเลยขนาดทำก็อยากทำ10 บาท อานิสงส์ก็จะเกิดสวนทางกับสิ่งที่เราทำนะครับ ใบนี้มีจริงนะครับ ชาวราศีกรกฎนะ แล้วก็ทำบุญในสิ่งที่ เกี่ยวกับพลังงานที่มองไม่เห็นเกี่ยวกับสิ่งที่ล่วงลับสูญเสียแล้วท่านก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ แล้วโชคลาภการเงินก็จะค่อนข้างที่จะเข้ามานะครับ บุญกุศลเปิดทางในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ1ถึง15 กรกฎาคม1ถึง15 กันยายนนี้แน่นอนนะครับ ท่านใดทำบุญไว้เยอะอธิษฐานไว้เยอะ สิ่งที่ท่านขอพรก็มีแนวโน้มจะสำเร็จสมปรารถนาในครึ่งเดือนแรกนี้แน่นอนนะครับ มาดูกันต่อนะครับว่า3ใบนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างสิ่งที่ควรระมัดระวังหรือจะมีโชคหรือสิ่งใดเกี่ยวกับชาวกรกฎใน3ใบนี้นะครับ1 2และก็3ใบนี้นะครับอยากจะบอกอะไรกับชาวกรกฎนะครับเกิดเดือนกรกฎาคมก็สามารถดูได้ลัคนากรกฎก็สามารถดูได้นะครับ ราชาไม้เท้านะครับก็คือความมุ่งมั่นการตั้งใจทำอะไรก็ทำด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นนะครับทำด้วยกายวาจาใจเต็มร้อยท่านก็จะมีความสำเร็จของท่านนะครับ ใบเดิมอีกแล้วนะครับขนาดกรีดไพ่แล้วก็ยังใบเดิมอยู่นะครับ รถใครที่ท่านใดใช้รถสีโทนเข้มดำสีดำสีมืดสีเข้ม อาจจะเป็นเลข3ตัวหน้าลอตเตอรี่ก็ได้ผมไม่รู้นะผมพยากรณ์อย่างเดียวผมไม่รู้นะครับแต่ท่านต้องเสียเงินเสียทรัพย์ออกไปก่อนเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายจ่ายบางสิ่งบางอย่างออกไปก่อน นอกเหนือจากรายจ่ายประจำการทำบุญการสะสมไว้เล็กๆน้อยๆเราไม่รู้ว่าเราติดหนี้บุญหนี้กรรมไว้มากน้อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราทำไว้เรื่อยๆถ้าเราไม่ติดหนี้ก็เป็นการสร้างบารมีถ้าเราติดหนี้ก็เป็นการเอาไปชำระหนี้เก่าเราโดยตรงอยู่แล้วนะครับ เรามาลุ้นกันดูนะครับผมจะมีไพ่ดวงชะตานะครับสำหรับท่านที่ เกิดราศีกรกฎจะมีไพ่ทั้งหมด8ใบนะครับผมจะอธิษฐานว่า แล้วดวงชะตาท่านใดเกิดวันอะไร ในราศีกรกฎนี้ในเดือนกรกฎาคมนี้ในลัคนากรกฎนี้ว่าจะมีความเฮงพลังงานไพ่จะเกิดขึ้นมากกับท่าน มากกว่าท่านอื่น3วันเกิดนี้โดยการอธิษฐานจากไพ่ตัวเลขนะครับ1 2 และก็3ท่านใดที่อธิษฐานออกมาเป็นไพ่ตัวเลขวันเกิดของท่านอาจจะได้รับพลังงาน 90-100% แต่ท่านอื่นที่ไม่ใช่วันที่เลือกมาก็อาจจะได้พลังงาน 70-80% ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับราศีกรกฎวันจันทร์นะครับพลังงานของท่านอาจจะเยอะมากเลย วันจันทร์แล้วก็วันพุธกลางวันแล้วก็วันศุกร์นะครับ2 4 6เป็นวันธาตุน้ำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันดูนะครับว่าสิ่งที่ท่านชอบสิ่งที่ท่านเลือกหรือพลังงานคำพยากรณ์ต่างๆนี้จะเกิดขึ้นกับท่านมากน้อยเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะว่าเลขอะไรมีให้เลือกแค่ ถูกกับผิด ได้กับเสีย10แดงกับ10ดำถ้าท่านเลือกได้กองที่เป็น10แดง พลังงานต่างๆอาจจะเกิดขึ้นกับท่านมากหน่อยหรือตัวเลขนำโชคที่ท่านชอบอาจจะเป็นตัวเลขที่ใช่ในการเบิกทรัพย์ได้ก็ได้1หรือ2 ติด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  ท่านใดที่เลือกกองที่1โกโก้1นะครับ10ดำนะครับตัวเลขที่ชอบอาจจะยังไม่ใช่เป็นตัวเลขที่ชอบที่จะซื้อ แต่ยังไม่ใช่ตัวเลขที่สามารถเบิกได้หรือคำพยากรณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นกับท่าน 70-80% นะครับท่านใดที่เลือกโกโก้2 10แดงนะครับอาจจะเป็นทั้งตัวเลขที่ใช่ตัวเลขที่ชอบในสิ่งที่ท่านอยากจะลงทุนใดๆก็ตามแต่ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ